Kuv kuj ib yam yog kuv kuj ti ti tau tông li thế này yog gia đình tớ à bây giờ tao nói sẽ sai nào thì gia đình tư nè nè.
ครับและในช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับ สาวงามที่ได้รับ คะแนน จากคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับโหวตให้ท่านได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนเป็นสาวงามมิสม้งสู่อาเซียนประจำปีนี้ในนามของบริษัทไทยประกันชีวิตได้แก่หมายเลข
À mày lê yo mày lê đã chi đi.
โอ้หนักใจนะใจเต้นเลยอะไม่อยากประกาศ
À cú sẽ tranh cái kia à cú tu chính cái nó này có tụ plaka yo. À đấy cái mày lêอะไรนะ
สาวงามประจำปีนี้นะครับ มิสม้งสู่อาเซียนที่งามที่สุดในวันนี้ในนามของบริษัทไทยประกันชีวิตซึ่งเป็นผลการโหวตจากคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับได้แก่หมายเลขสิบห้านางสาวมัทราสะสง
เย
นะครับ ช้นะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
อันดับที่หนึ่งนะคะ
อายุสิบเจ็ดปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับซึ่งมีคตินะครับประจำตัวเองว่ารากฐานการรากฐานกำแพงคืออิฐรากฐานชีวิตคือการศึกษานะครับ เราปรบมือให้เกียรติกับสาวงามอีกครั้งหนึ่งครับ ได้รับการโหวตให้เป็นสาวงามที่สวยงามที่สุดในวันนี้นะ เราจะให้โอกาสให้กับพี่น้องเราได้ถ่ายรูปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก่อนที่เราจะเชิญนะครับคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนได้ขึ้นมาคาดสายสะพายพร้อมกับมอบเงินรางวัลพร้อมของชำร่วยนะครับ
À, rong có thiết tia đi rồi là chỉ mong cho hai tia rong có ta ta lê rồi này à.